อ่ะถอดชุดไฟเบอร์ออกแล้วนะครับ ชุดไฟเบอร์ชุดสีนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ค น้ำมันก่อน ถ้าเป็นรถหัวฉีดก็ต้องเช็คแรงดันปั๊มนะครับ อันนี้เช็คน้ำมันก่อนว่าน้ำมันจากถังเนี่ย มันมาหาคาบูหรือเปล่านะครับ เช็คไปทีละขั้นตอนนะครับ คำว่าระบบน้ำมันนะครับไม่ได้มีแค่คาบู ไม่ได้มีแค่กรองเบนซิน ไม่ได้มีแค่ก๊อกสุญญากาศนะครับ รวมทั้งหมด ตั้งแต่ถังน้ำมันเลย ดูก่อนว่ามันไหลแรงไหม น้ำมันที่ดีต้องไหลแรงต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องตลอด แล้วการที่เราดึงออกมาดูเนี่ย เราจะได้เห็นด้วยว่ามันมีน้ำปนไหม มีตะกอนมีเศษฝุ่นประมาณไหนนะครับ คือเรากรอกใส่ขวดเนี่ย แล้วเราปล่อยให้มันตกตะกอน เราจะเห็นนะครับว่า น้ำมันที่ดูดออกมาหรือน้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ย มันมีสภาพเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ปล่อยให้มันไหลก่อน ถ้าไหลแรงขนาดนี้ต่อเนื่องประมาณนี้ผมคิดว่าผ่านนะครับ น้ำมันจากถังเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเราเช็คว่าในคาบู มันมีเยอะแค่ไหน